คืองานนี้คุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยว่าเพิ่งผ่านพ้นไปแต่ว่าความทรงจำความสวยงามมันยังคงอยู่คุณผู้ชมค่ะบรรยากาศอบอุ่นมากๆอบอวลไปด้วยความรักค่ะหลังจากที่คิมเบอร์รี่แล้วก็หมากปริญเนี่ยตัดสินใจแต่งงานอีกครั้งหนึ่งที่ประเทศไทยเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีการจัดงานที่เลคโคโมอิตาลีใช่ไหมคะก็มีเหล่าคนดังในวงการบันเทิงมากมายมาร่วมงานในครั้งนี้แล้วก็มาแสดงความยินดีด้วยเป็นจำนวนมากเลยค่ะซึ่งในงานนั้นเนี่ยที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยมีอีกหนึ่งคนชาวเน็ตเขาจับจ้องไม่แพ้คู่บ่าวสาวเลยก็คือเพื่อนซีอย่างญาญ่าอุรัสยาค่ะที่มีการพาครอบครัวมาร่วมในงานแต่งงานที่ประเทศไทยด้วยนะคะแต่ดูเหมือนว่าชุดที่ญาญ่าใส่ไปจะบังเอิญไปสะดุดตาชาวเน็ตเกิดทัวร์ลงเกิดดราม่าซะอย่างนั้นค่ะเพราะว่าการที่ดูในรูปคุณผู้ชมค่ะรูปที่สะท้อนเหมือนแสงสะท้อนออกไปเนี่ยชุดที่ญาญ่าใส่มันจะเหมือนเป็นสีดำจริงๆแล้วเธอใส่สีน้ำตาลเข้มก็เลยเกิดการถกสนั่นว่าทำไมญาญ่าถึงเลือกใส่ชุดสีนี้มางานแต่งเพื่อนแต่อย่างไรก็ตามค่ะญาญ่าสีชุดที่ญาญ่าใส่เนี่ยมันก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอกค่ะคือด้วยความที่แสงมาสะท้อนมาแล้วบวกกับบรรยากาศที่มืดๆใช่ไหมคะมันก็เหมือนเป็นการเปิดโลกงานแต่งที่ต่างประเทศเขาก็ใส่ชุดแบบนี้กันนะคะสีดำอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปซึ่งจะใส่สีประมาณนี้แหละค่ะเพื่อไม่ให้เด่นแล้วก็ไม่ให้แย่งซีนเจ้าสาวอันนี้ในต่างประเทศนะคะแต่คิดว่าการที่ออกมาเหมือนถกกันหรือว่าเถียงกันในโลกออนไลน์กับการใส่สีชุดที่มันค่อนข้างจะมืดของญาญ่าเนี่ยอันนี้ก็เข้าใจนะคะด้วยความที่เป็นคนไทยเนาะหลายๆคนก็จะมองว่าเฮ้ย ใส่ชุดสีดำอ่ะมันเหมือนแบบไม่ให้เกียรติคนที่เหมือนเป็นไม่ให้เกียรติคนที่แต่งงานเลยเพราะว่าสีดำคนไทยเขาถือคุณผู้ชมค่ะว่ามันเป็นสีที่ไม่ค่อยมงคลสำหรับคนไทยสักเท่าไหร่เนาะบางคนก็มองว่าก็เจ้าบ่าวเขายังใส่สีดำเลยมันไม่เกี่ยวหรอกแต่คนไทยอ่ะก็ต้องเข้าใจอีกนิดนึงค่ะในอีกมุมหนึ่งเนาะมันก็จะมีมุมที่แบบว่าเขาถือกันนะนู่นนั่นนี่อะแต่ด้วยความที่วัฒนธรรมต่างชาติเขาไม่ได้ซีเรียสเรื่องพวกนี้เท่าไหร่เอาเป็นว่าไม่ดราม่าแล้วกันเนาะผู้ชมค่ะอยากจะให้ไปโฟกัสที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวซะมากกว่าค่ะอย่างไรก็ตามนะคะงานนี้ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างอบอุ่นแล้วก็โรแมนติกมากๆจริงๆค่ะต้องขอแสดงความยินดีกับหมากคิมด้วยจริงๆค่ะ